ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด Cosmic กันนะ เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะ เกมแนวนี้อันเก่าก็เกลือนะครับ เรียกได้ว่าเป็นราชาเกลือได้เลยนะ เดี๋ยวมาเริ่มสุ่มกันเลยนะ
เขานี่หาจากไหนวะพี่
เปิดไข่ทั่วไปอ่ะเปิดไข่แล้วมันจะ
เปิดไปเลยอะ เอ้ยโจโจ้
drop มา
โจโจ้
โจเลยเหรอ
ไอ้นี่จิระยะ อันนี้ก็อะไรมันชื่ออะไรวะโจทาโร่อะ
กูโจ เออ
ได้ยินข้างๆนี่ใครเนี่ย
แล้วนี่ก็กิยู
เกีย
ไป
อีเช
จัดเลยกัน
จัดเลย
อ๊อฟ
มาวะ
วะ
มีท่าด้วย อลังการจัด
ไม่หาอะพี่
มันเปิดไปเรื่อยๆมันก็ drop เอง โหอะไรวะนะ
อยู่ในหลุมดำหลุมไหนเนี่ย
อลังการจัด
เพื่ออลังการจัด
เฮ้ยมาแล้ววะ
โอ้โหก็จะเปิดได้
โอ้โห
โจโจ้
ไอ้ยาวดี
โอ้ โห
โอนเศษ
<laughs> จบเลย
เป็นตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดแล้ว
จบเลย จบเลย
อยู่แล้ว
โอ้ได้ตัวธรรมดาไม่ได้เป็น Godly ด้วย
เศษ
damage เท่าไหร่อ่ะโชว์ damage เลย
ดูกัน
โอ้โหตัว
อี
12K
สลิง
เวล50 แล้วตัวไม่เท่ด้วยว่ะจิระยะ
จบเลย ความหวังของประชาชนหมู่บ้านเรา
รับ quest กัน
จบเลย
สุ่มโลเล่นด้วย
โรลลิง
โรลลิ่งลาว
ลาวลิงโล
กูเมื่อยแหละ
รับเซอร์เลอร์
เฮ้ยจะแอน
อะไรก็มีก็ใช้ไปก่อนเลย
เฮ้ยเกือบได้
Cosmic ตัวแรก
ครับมีตัวแรกตึงดิ
ของ
โอ้โห
เอ็ม
โอ้ยฟ้าล้วน
จัด
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ส้มแต่ลัคกี้
ได้รักสาม
ลัคกี้สามเลยนะความโชคดี
ไม่ช่างเถอะ ไม่เอาอะ
เฮ้ย เกือบ แม่งหลอกมึง
เกลียดจัด
เออไม่ทำหวังแล้ว
เราให้ดีใจเฉยๆแหละ
หลอกให้ตายใจเนี่ย
<laughs>
ไอ้คนเกลียดไหน
กูเคยเจอซ้ายขวาหน้าหลังอะ
เดี๋ยว
เนี่ยดูดิหน้าหลัง
เดี๋ยวมันอยู่ระหว่างกลางเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย
โอ้โหเอ้ยสวยอยู่ดีอยู่ดีอยู่
อุ้ยโอ้
ได้ของแท้เลยว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วไปแล้ว
พอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ได้รีบไปเลยใส่ต่อ
โคตรเอาอ่ะ
จัด
ใส่ต่อใส่ต่อ
โคตรเอา สุ่มเลย
หา S S อ่ะ S สามตัวพี่
โอ้โห
ต้องหา S S S
เหี้ย ตอนนี้เอสสักตัวมาก่อน
คุณได้ S สามตัวมาตัวหนึ่ง
ไม่มาเลยวะ
เกิดจาก
F F F ใช่ไหม
F F F what the fuck
เอ้ยมาแล้วหนึ่ง
นี่อะเอฟมาแล้วเอสหนึ่ง
เอา S แล้วกัน
เอาเอสไว้ก่อน
F F F ไปเลย
what the fuck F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 
โอ้โหเหี้ยเกลือจัด
เกลือจัดเกลือจัดเกลือจัด
โอ้โห
โอ้โห
ใช้ดวงหมดแล้ว
โอ้โห
เอ้ยมาแล้ววะ
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
ไป
ปึ้งปึ้ง
โอ้ยใกล้อยู่ใกล้อยู่เอส
ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง
B เอง อยากได้ damage S ว่ะโอ้ F เลย
โคตรเกลือ
ดำไม่เด็บ
F อีกแล้ว
โอ้โห
โอเอฟ
เฮ้ย มาแล้ว
อุ้ย
เอ้ยมาแล้ว
อุ้ยมาวะ
เดี๋ยว ability กับแปดเอาดิ
อุ้ย โอ้โห มันจะไม่ออกเลยวะพี่
โอ้โห
อี
พอแล้วพอแล้ว
พี่ลองไว้กี่อัน
เอาใจไปก่อนแล้วเปล่า
พอแล้วเก็บแล้วพอแล้ว
ไว้ก่อนกัน
พอแล้ว ครับ เดี๋ยวมาดู skill จิระยะกันนะ โอ้ ตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นจิระยะนะครับ ก็คือโหมด transform เนี่ย สามารถแปลงร่างเป็นตัวละครที่เราอยากแปลงได้นะ แต่ตัวมันจิ๋วไปหน่อยนะ เพราะว่าไปสุ่มได้ buff นี้มานะ โอเค เดี๋ยวไปดู skill กันดีกว่านะ นี่นะครับ skill จิระยะ จะเป็นคาถาอัญเชิญนะครับ เสกกบมาแล้วก็ ใช้คาถาไฟพ่นออกไปนะ แล้วกบก็จะพ่นเป็น น้ำมันนะ รู้สึกว่าจะไม่ผิดจะเป็นน้ำมันนะครับ ตามท่าในการ์ตูนเลยนะ ดูอีกสักรอบนะ นี่กบพ่นน้ำมันออกมานะครับ แล้วเจยาก็พ่นไฟนะ แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ดูไม่ทันแฮะ เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกัน เมื่อกี้มัวแต่โม้ไปหน่อย เดี๋ยวซูมออกมาไกลๆหน่อยนะ โอเค เหมือนเป็นกระสุนวงจักรหรือเปล่า แต่ทำไมกระสุนวงจักรเป็นสีแดงแล้วนะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Cosmic ตัวแรกของผมนะ เป็นจิระยะนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวเรามา นับ quest นี่กันนะ รู้สึกว่า quest นี้เนี่ยมัน จะได้ที่สุ่มเป็น Apex Fury นะ เป็นตัวร่างลิงนะครับ ก็วิธีการรับนะครับ ก็ให้ทำ quest ของ Ancient Stone นะ ก็จะได้เป็น Dragon Summon มานะครับ ส่วนวิธีการทำ quest เนี่ย ก็ไปที่ด่านสุดท้ายนะ ถ้าเรามาถึงแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการ ปลดล็อกประตูนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย รู้สึกว่าตรงนี้จะมีพวกประตูกั้นนะ ให้ใช้ตังปลดล็อกนะครับ แต่ผมเนี่ยปลดล็อกไปหมดแล้ว ก็เลยสามารถเดินได้หมดเลยนะ ก็ให้เดินลงมาทางนี้นะ นี่จากตรงนี้นะครับ ให้เดินตรงไปเลย นี่ จริงๆตรงนี้มันจะมีรากไม้กั้นไว้นะ ให้เราตีรากไม้ก่อนนะครับ พอตีเสร็จปุ๊บก็มาคุยกับนี่ครับ Ancient Stone นะ อันนี้ผมทำ quest เสร็จแล้ว มันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ ก็ quest แรกนะ มันจะให้ไปที่ด่าน Green Planet นะครับ เขาจะให้ทำการมาตีตัว Yellow Force ก่อนนะครับ นี่ ตี 10 หรือ 20 ตัวนั่นแหละ แล้วเสร็จปุ๊บก็จะให้ตี Red Force นะ อีก 10 ถึง 20 ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วพอทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ตีตัวอะไรก็ได้นะครับ 5,000 ตัวเหมือนเมื่อกี้นะครับ ที่ผมรับ quest ไป ย้ำนะครับว่าตัวอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าเป็นตัวไหนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดไอ Apex Fury กันดีกว่า มาครับ มันจะได้เป็นลิง 100% เลยนะ แต่ก็มาลุ้นกันครับว่าจะได้เป็นในส่วนของ Godly หรือเปล่านะ ไปเปิดกันเลย เอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกับการเปิด Cosmic ทั่วไปนะ โอเค ได้ร่างธรรมดานะ โอเค ก็ไม่ได้ดวงดีเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนเจ้าลิงเนี่ยมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ เป็นลิงจากเรื่องดราก้อนบอลนะ ท่าเดินมันก็แบบประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวไปสุ่มบัฟสักเล็กน้อยแล้วกันนะ นี่ รีโหลดซะหน่อยแล้วกัน โอเค เอาสมองไว้ก่อนก็ดีนะครับ เราจะได้ทำเวลได้ไวๆนะ ไอ้ลูกสมองเนี่ย นี่ครับ ใช้ EP น้อยลงนะ ในการทำเวล แล้วก็สุ่มอันนี้ซะหน่อยนะ ได้ A กับ S ขึ้นไปน่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ย พวกนี้ แต่ออกยากมากเลย โอเค SS มาแล้ว โอเค ได้ S ด้วย แจ๋วเลยอย่างนี้ ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บเวลกันนะครับ ยาวๆเลย เดี๋ยวไปดู skill กันสักหน่อยดีกว่า นี่นะครับ ถ้าตีปกตินะ โอเค skill เป็นการคำรามแล้วก็ระเบิดนะ แล้วก็ พุ่งไปพ่นนำแสงอะไรสักอย่างตรงนู้นนะ เดี๋ยวมาตีตัวที่มันชัดๆดีกว่านะครับ ตีหินดีกว่า วิ่งมาเลยน้องลิง ดูอีกสักรอบนะครับ พุ่งไปข้างหลังแล้วก็พ่นลำแสงนะ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับ skill ของ Apex Fury นะ ครับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็มาสุ่มให้ดูกันนะครับ เป็น Cosmic ตัวแรกนะ แล้วก็สุ่ม buff ด้วย ดูความเกลือกันนะครับ แล้วก็เกลือจริงนะ ได้ตัวที่ไม่อยากได้ที่สุดเลยใน 3 ตัว แต่ buff ก็ออกมาดีอยู่นะครับ แล้วก็โมเดลก็ประมาณนี้นะ skin จิระยะ แต่ตัวมันเล็กนะครับ เป็นผลมาจาก buff ที่เปิดได้นะ คือ buff นี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย